ครับผม อู้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เข้าอยู่ครับเข้าอยู่เข้าอยู่ครับเข้าอยู่เข้าอยู่ครับเข้าอยู่นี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 ่ตัวกบครับตัวกบตัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง อันนี้หนึ่งเป็นหา หก เจ็ดแปดเก้าสิบ11สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ FC ทุกท่านครับผม เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับผม มื้อนี้ก็จะ ออกหมายคือเก่าครับผม ตกแรงมากนะครับค่ำมาแรงมากนะครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆครับพี่น้อง จะพาไปหยังพี่น้องพาไป ใส่รอบกบครับ นี่ครับผมรอบซิ่งครับเฮ็ดเองครับรอบสองง่าครับผม สองง่าสองทางนะครับ เหยื่อของเรากับเป็นปลาซับครับผมพี่น้องปลาเหมือนปลาซับนะครับหัวปลาครับผมหัวปลาที่ผมมา ไปใส่ด่างว่านแหมานะครับผมตัดแล้วก็ เอาไว้เฮ็ดเป็นเหยื่อใส่กบนะครับบ่รู้ว่ากบช่วงนี้มันจะเข้ารอบหรือเปล่านะครับกบเดือน 6ครับผม ก็ค่อยลุ้นค่อยชมนำกันครับผม นี่แหละครับหมายของเฮาครับพี่น้อง <coughs> ฝนตกกระน้ำกันยังขังอยู่นะครับตามบวกตามแอ่งนะครับ นี่ครับเลาะขึ้นไปนี่นะครับจะมีอยู่3ล็อก4ล็อกนะครับพี่น้อง ผมจะใส่ร่องเบิงนะครับว่าจะมีความหมายให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปใส่น้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม พอกันเช้าๆครับผมช่วงนี้ก็ จะ6 โมงแล้วนะครับพี่น้องเหลืออยู่จัก2 นาทีกับ6 โมงครับพี่น้องก็เริ่มแจ้งเริ่ม อันนั้นแล้วนะครับเพราะว่าตี 5:30ก็แจ้งแล้วนะครับพี่น้องประมาณตี 5:40ตี 5:20แนวนี้นะครับก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับพี่น้อง ก็ไปดูรอบน้ำกันครับ7 หลังครับผมหมายตรงนี้นะครับผม ใส่กบเดือน 6 หลังฝนตกนะครับกับบ่แม่นหลังฝนตกนะครับฝนตกมือหนึงแล้วนะครับ ผมก็เลยมาใส่ลองเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าจะมีความหมายให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับ ผมกลับไปตามชมน้ำกันนะครับ ผมไป ครับหมายของเฮาก็เป็นร่องน้ำนะครับ ติดกับไหนานะครับไหนาเนี่ยนะครับ ถนนใหญ่ก็จะอยู่ทั้งพุ่นนะครับ กลับไปรับชมน้ำกันนะครับ ผมหลังแรกครับ โอ้ยคนเอาไปกินไปแล้วกบนี่ครับผมไปช่วงฝนตกออกมาโอ้กระปูตัวเดียวครับผม กระปูหนึ่งตัว โอ้สิได้ไปหาดักอีปูแล้วครับบ้านนี้ ก็สิบ่ได้ ดอกกบก็ได้ผมว่า กบหนานี่ก็หากินยากครับผม คันบ่ว่าฝนตกนะครับ ฝนตกกับคนโอ้หลายกว่ากบครับพี่น้อง อยากหากินคือว่านะครับสู่ชีวิตกันไปเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอหย่างกับบ่อุดมสมบูรณ์บ่มีเงินมีทองกันนะครับ ปีตกมา3-4 ปีมานี่นะครับ พี่น้องก็อดทนสู้กันไปเด้อครับผมไป ลุ้นรอบต่อไปครับผม มันมีกระดุกกระดิกเลยครับผม มันกบเขาในกบจะเต้นนะครับ สังเกตไหมสิ หรือว่ารอบนี่จะขยับนะครับ ผม แต่ว่านี่เงียบๆครับผม อู้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ เข้าอยู่ครับเข้าอยู่นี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 ่ตัวกบครับตัวกบตัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง เอา มาแล้วครับแต้มผม เอา ถือว่ารอบนี้รอบแรกนี่บ่อแห้วครับบ่อแห้วบ่อแห้ว ขอจุ่มน้ำมันครับผม นี่บ่อแห้วครับบ่อแห้วพี่น้องมาแล้วครับเต็ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องดักกบเดือน 6ครับผม ก็มีความหมายให้พี่น้องได้รับชมแล้วครับผมแต้มแรกของเฮาครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมล็อกข้างบนข้างบนไปนี่แหละครับผม ร่องน้ำครับเป็นร่องน้ำใหม่นะครับ พี่น้องนี่ น้ำที่ฝนตกนะครับมันขังนะครับ เป็นไงเนาะรังนี่คือเงียบๆน่าจะบ่คือครับรังนี่พี่น้อง รุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน ฮึด ฮึด เอา กระปูหาครับผม กบหลังแข็งของเฮา เอา เอาได้อีปูก็โอเคครับผม ถึงจะบ่ได้กบก็ได้เนาะ เอา ไปครับผมสองหลังแล้ว สองหลังกบหนึ่งตัวกระปูห้าตัว ไปหลังที่สามครับบัดนี้ หลังต่อไปครับผมอยู่ข้างล่างผมครับเดี๋ยวผมขอลงไป เบิ้งครับผม โอ้ ปูสี่ตัวครับผมมีแต่ตัวใหญ่ กระปูครับผม เอาแจ๋ว แจ๋วคือเก่าครับผมปูกระได ไปหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปครับผม อึ๊บโอ้ เป็นยังไง คือเงียบแต่หลังนี่ โอ้มีอย่างเลยครับพี่น้องโอ้ปูตัวเดียว ปูตัวเดียวครับผม ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันกินอะไร นี่ครับกระปูตัวเดียวครับผมพอดีงามๆพอดีดองเลยครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกน่าจะเหลือสองหลังครับผม เพิ่งได้ตัวเดียวครับผมพี่น้อง สรุปได้กับตัวเดียวครับผมรอบนี้รอบแรกครับผมพี่น้องดักกบนี่ครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้แหละครับกบเดือน 6ครับผม นี่ครับ กบเดือน 6เดี๋ยวตัวเดียวครับผม นอกนั้นเป็นกบหลังแข็งครับผมอันนี้ สี่ อันนี้หนึ่งเป็นห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 12ตัวครับผมกบหลังแข็งเฮาหรือว่าวงเล็บปูนาครับผม นี่แหละครับความหมานเฮาครับแค่นี้แหละครับมื้อนี้พี่น้อง กบตัวเดียวก็ได้ป่นนี่ดอกครับ นี่ครับ ปลากินกับป่นเฮาครับพี่น้องลวกขึ้นโอ้ยเฮ็ด ป่นกบสันสุดยอดครับพี่น้องผักบุ้งเฮาผักบุ้งหน้าธรรมชาติครับผมกรอบครับ ไปครับพี่น้องลำลาไปตรงนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงครับผมใส่กบหรือว่าอาจจะเป็น2รอบก็ได้นะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผมมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ